หลายสิบปีก่อนหากเอ่ยถึงใจกลางเมืองหรือในเมืองพิษณุโลก ภาพในความทรงจำของแต่ละคนอยู่ที่ใดบ้างครับสำหรับผมคงไม่พ้นย่านวงเวียนหอนาฬิกาอันคึกคักถนนทุกสายดูเหมือนจะมาบรรจบกันที่นี่ตอนเด็กเมื่อเข้ามาในตัวเมืองพักที่โรงแรมสมัยนิยมพอตกกลางคืนพ่อพาไปนั่งเล่นดูน้ำพุที่หอนาฬิกาเป็นภาพตื่นตาตื่นใจมากครับในยุคนั้นรอบวงเวียนหอนาฬิกาในยุคนั้นมีชีวิตชีวาเพราะเป็นจุดรวมทั้งโรงหนังเจริญผลร้านอาหารมากมายร้านขายผ้าร้านตัดเสื้อไปจนถึงร้านถ่ายรูปฉายาสีฟ้าที่ใครจะมาถ่ายรูปนักเรียนรูปติดบัตรหรือรูปแต่งงานก็ต้องมากันที่นี่ถนนบรมไตรโลกนาถและเอกาทศรถยังคงมีรถวิ่งไม่ขาดสายโดยเฉพาะเย็นวันเสาร์อาทิตย์คนหนุ่มสาวจะมาเดินดูของหาของกิน ส่วนเด็กๆก็จะมารอพ่อแม่พาไปกินขนมจากวงเวียนหอนาฬิกาไม่ไกลก็คือโรงแรมอมรินทร์นครที่ตั้งตระหง่านอยู่บนถนนเอกาทศรถโรงแรมแห่งนี้เคยเป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัยในยุคหนึ่งห้องจัดเลี้ยงของที่นี่เคยรองรับงานแต่งงานเลี้ยงปีใหม่และงานประชุมใหญ่ของหน่วยงานราชการต่างๆเป็นสถานที่ที่หลายคนยังคงจดจำได้ไปอีกนิดหนึ่งคือห้างวาเลนไทน์ห้างสรรพสินค้าชื่อดังที่เคยเป็นที่ซื้อของหลายอย่างของชาวเมืองที่นี่มีทั้งของใช้ทันสมัยเสื้อผ้านำเข้าของเล่นเด็กและเครื่องใช้ไฟฟ้าในห้องแอร์เย็นฉ่ำเด็กนักเรียนที่พอมีเงินเก็บจากค่าขนมมักพากันมาซื้อเทปเพลงหรือของขวัญวันเกิดสำหรับเพื่อนส่วนวัยรุ่นก็จะมานัดเจอกันที่นี่ก่อนที่จะพากันไปเดินเล่นไปดูหนังทางสถานีรถไฟคือวงเวียนสถานีรถไฟพิษณุโลกพื้นที่เล็กๆที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของการเดินทางรถไฟยังคงวิ่งเข้าออกเป็นจังหวะเช้าเย็นเสียงบูดของหัวรถจักรเป็นเสียงที่คนในเมืองคุ้นเคยดีใครมีญาติจะไปกรุงเทพหรือกลับมาจากกรุงเทพก็มักมารับส่งกันที่นี่ รอบๆสถานีมีตลาดสดร้านอาหารตามสั่งร้านกาแฟและที่พักสำหรับคนเดินทางในยุคนั้นความบันเทิงของคนพิษณุโลกเห็นจะเป็นการไปดูหนังที่โรงหนังศรีพนิชหรือโรงหนังยอดฟ้าเก่าซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากย่านกลางเมืองทุกคืนวันศุกร์เสาร์โรงหนังจะเต็มไปด้วยผู้คนบางคนแต่งตัวมานั่งแถวหน้าเพื่อรอดูหนังไทยหนังจีนหนังอินเดียเสียงหัวเราะเสียงปรบมือและกลิ่นป๊อปคอร์นในโรงมืดกลายเป็นความทรงจำหวานของที่การดูหนังยังเป็นกิจกรรมใหญ่ของครอบครัวจนกระทั่งปลายศตวรรษ สองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยสามสิบ เมืองเริ่มขยายตัวมีตึกสูงและศูนย์การค้าใหม่ๆผุดขึ้นหนึ่งในนั้นก็คือห้างท็อปแลนด์ที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไม่ไกลจากแม่น้ำน่านกลายเป็นศูนย์กลางการค้าทันสมัยแห่งหนึ่งของพิษณุโลกผู้คนจากอำเภอรอบนอกจะนั่งรถเข้ามาเที่ยวห้างในวันหยุดเป็นสัญญาณของยุคใหม่ที่กำลังเข้ามาแทนวิถีเก่าของเมือง วันนี้แม้ว่าบางสถานที่จะเปลี่ยนไปอาคารบางแห่งถูกรื้อหรือแปรสภาพเป็นอย่างอื่นแต่ชื่อของหอนาฬิกาอมรินทร์นครวาเลนไทน์และศรีพนิชและอีกหลายแห่งยังคงอยู่ในบทสนทนาและความทรงจำของผู้คนในพิษณุโลกเสมอครับ